หวนใส่ก้อยปัดน้อยซอยสังวานมงคลการอันประเสริฐ บุญแก้วเกิดนำพาวาสนาทรงให้รู้ลาภได้สมดังปรารถนาบุเพปุญญาตาสันนิวาสงามผุดผาดแปรความดีบารมีอยู่ทรงเป็นยอดคงผู้เพียรใจเสถียรมาพบพ่อนางน้อยนอกันรายานี งามโสภีสีใสซองเนื้อเจียมของคงขำมวยผมดำใสสง่ามีนามว่านางสาวอภิรดาบุญงามงอนทรงให้ นางสาวอภิรดา แก้วใส นางสาวอภิรดาแก้วใส บุญงามงอนทรงอยู่ได้มาพบเนื้อคู่สมใจ งามใจไร้เพื่อแก้วได้เจ้าเป้าน้ำว่า อภิวัตเป็นผู้แก้วผัวขวนตกกระบวนทวนทีพวกน้องพี่ก็ปีดาบุญนำผ้าวาสนาทรงอยู่บ่ได้มีหมอปูปัญญาได้ภรรยาผู้งามคองใสอองตองจัญญาบุญนำผ้าอนันเนกได้พิเศษมงคล ต่อกุศลเอาไว้
สวัสดีครับ
ได้อาราธนาพระสงฆ์
วันนี้เรามาทำการแสดงที่
มาเจริญพระพุทธมนต์มามงคลคำสอน
อ่าอำเภอกระนวนครับ บ้านหนองกรุงใหญ่ตำบลหนองกรุงใหญ่อำเภอกระนวนครับ
ของพระพุทธเจ้า
วันนี้เป็นงานจอดเล่น
ให้สำเร็จดังคำกล่าวเว้าทุกสิ่งอันทั้งอภิรดาทั้งอภิวัตผู้เป็นเจ้าเป่าบุญจองนาวนำสู้มีทั้งยอดประทูอภิรดาเสมอดังราชยศสรรเสริญ
อ่าคาบแรกครับวันนี้
ขอให้ลังเทมาอยู่ทุกเมื่อทุกการทุกวันทุกยาม
สวัสดีทักทายทุกคนครับสวัสดีครับ
ตากติราติการ
ตอนนี้กำลังเอ่อเตรียม
เหิงยาวนานสืบต่อไปก็ข้าเทิ
รถแห่นะครับ เตรียมสถานที่เตรียมจอดรถแห่อยู่นะครับ
น
ทางแคบครับครับ
มาบัดนี้ทุกวายมีแต่ความปีดีวิเศษปาลบเหตุแห่งมงคลการมงคลงานการสมรสบ่ได้ปลดประเพณีได้กระทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันล้ำเลิศบุญแก้วเกิดสมภารได้จัดหาอาหารมาเหลือหลายหลากสัพพะภาคพร้อมทุกสิ่งทุกอันมีทั้งผู้พันและหมากจีบ ฟ้าวางเหียดาวดามาลาหอมวงเฮาเหล่ากองแก้วใส่ผ้าขวนส่วนกันมามวนเต่าเขาต้มกล้วยใบสีมีทั้งไข่หน่วยดีเกียงปอดพระยอดไทยทศพลยานตนลงมาแต่เมืองฟ้าหัวแจงหน้าทุกเส คัดเถือสมศรีพุนพันสมศรีสันงามสภาท่านจึงมีพระราชอาญาปลงสิทธิชัยพระพร บวรนันวิเศษอาติเรกเตโช ชัยตูภวังชัยมังคลังดังนี้เป็นเขาพบเขาปีสำเร็จสิ
รถก็ได้จอดนอกครับ
ชัยโชค ปรากฏโยกได้เป็นยิ่งเมียขวนวรบวนโบราณแต่งไว้ อันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตาขันสมาลุงตาเจ้าโคตรโปรดเจ้าไว้เงินขาวลูกสาวกกทั้งสาวกลางและสาวลาเพิ่นขาบขาไว้มากว่ายากแท้อีหลีคุณแปลกดีเหมือนพ่อแม่ ทั้งเฒ่าแก่ตายายฝนตกน้อยขึ้นปีใหม่ฟ้าห้องหำเดือนสาม ฝูงเบาห้ามมาโฮมนักขากว้างบ่ให้ห่างเป็นสอง
<laughs>
ขอกินดองกันและกันหักยิ่งลูกแก้วจริงยังประสงค์ทั้งวงศาตายายเบื้องปูเจ้าโหแล้วจึงตกแต่งกินดองสองแพงหักลูกแก้วปูนดีแล้วจึงย่อมามีทั้งมางำผ้าห้องห่วงเฮาเครื่องหับเจ้าหลากเหลือหลายทั้งตายายพ่อแม่เฒ่าแก่บ่าวสาวห้าม มาซอยย่อผ้าขวนเบื้องขวาเจ้าอยู่ลีลายลีลายมาซอยย่อผ้าขวนเบื้องซ้ายเจ้าอยู่ลีเลียนลีเลียนเวียนซ้ายและเวียนขวานั้นแม่นชายถุงแก็บเรา ฝูงผู้เฒ่านั่งทั้งบนบัดนี้ข้าอยากเชิญเอาคนผัวเมียเจ้านี้มาเทียมเนื้อมาอยู่เอื้อในคิง
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอยู่อิงเพื่อนใหญ่ใครอยากเชิญเอาขวนงนางใหม่
วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอกระนวนนะครับบ้านหนองกรุงใหญ่ครับผม
ให้เข้ามาเทียมคู่อยู่ดอง
วันนี้ทำการแสดงอยู่อำเภอกระนวนบ้านหนองกรุงใหญ่ครับผม
ควรเจ้าผู้ผัว ว่ามาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้
ควรดู
ยขวัญอยู่ใส่กับมาเฮียนมาสร้างมาอยู่น้ำพอน้ำแม่เด้อ
เชิญมาใจชมผัวเมียผู้แก้วมาฮอดแล้วทัดดอกพุ่มพุ่มบานจีโจมแม่นดอกคัดเข้าทัดทรงเขากวนตาเกสางามตั้งไรเทียมทางไม่วันดีใครอยากเชิญเอาขวนสมศรีมาเยี่ยมหวานสวนเถือก
ลุงนุ
หวนแกงให้เข้ามาอยู่แกงลีลาหวนขาให้เข้ามาอยู่อาลีไลเข้าสู่ค่ายชัยยายังคนมาหันหาวแห่แห่เท้าบาคันในวันวันส่งคืนแห่เท้าขึ้นหานางตีนหัวหางคุณนา
อะไรครับแม่ ออกมาบอกว่า ลุงด้วยเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงแม่เดี๋ยว ไล่ไปถ่ายนะ
ลาวเล็ก ลาผี
YouTube YouTube
โอ้
หลวง
ไล่ผ่าน YouTube
ในหลวง เพิ่นเก่าไว้แทนเพิ่นแต่งไว้แปลงให้เป็นผู้ลงมานำกัน จากสวรรค์ลงมาเกิด
ไปบิวไปหูถูบหูถูบ
ถือกำเนิดสายมิงสายแน่น
บิวหูถูบหูถูบ ดึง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 
เท่าแก่ผู้แขนให้เจ้าเป็นผู้เทียมสอง
ดึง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  เออดึงดึง ดึงดึง
ให้เจ้ามาบุญปองเป็นผู้แก้วเมียแก้ว
พี่แหวงกำลังไปเอา
ได้กันแล้วเป็นผัวหนึ่งเมียเดียว
รถมอเตอร์ไซค์ออกมานะคะเดี๋ยว รอพี่แหวงสักครู่นะคะพี่แหวงกำลังไปเอารถมอเตอร์ไซค์ออกมาค่ะ
สีสเลียวสองบุญเฮืองลูกหลา หากเติมหน้าเทียมท่านให้เจ้ามาแทงเอ้ยห่วงกันในอุดให้เจ้าหักแทงกันคืออุทธรก่อนเหือดหักบ่เหือดถึงนานข้าอยากเชิญเอาขวนบางคานให้เข้ามาเทียมไม่
พี่แหวงไป พี่แหวงไปช่วยแม่เอารถ มอเตอร์ไซค์นัว
ขวนน้อยใหญ่เนื้อผู้ผิวบาง สอนนางงามอยู่ทาอินสันฟ้าปันล้อปุ่นแปงให้เจ้ามาเปียแฝงเมียแพงหอดเท่าห้อยขวดเข่านานยิงเทียราคาให้สองเจ้า มีบุตรีบุตตา ยิ่งชายบ่หน่อยให้มีค่อยใส่สวงซอยพ่อแสน
พี่แหวงมาแล้วจ้า
ขอกับแน่นสองเจ้ามีทุกสิ่ง
มันเป็นสไตล์ของน้อง คือน้องต้องสน
สร้างว่ามิงอ่านคำพระญาธรรมเพิ่นถวยก้อนเท่าโลกโตขันแก้ว
อ่าทอด นั่นก็
หับพักขวนคือดังสาวสวรรค์มาตั้งแต่งอินเท่าแบงเกสร
ผ่าน YouTube
ดอกไม้ซ้อนใส่ไข่สอนหอมเทียมเก่าไข่จากเชิญเอาขวัญเจ้าทั้งเท้าและน
งานแต่งครับ
กระจอดไปนี่แล้วมันมีรถออกดอก
าง ว่ามาเดอขวัญเอ
แล้วถ้าไปจะออกก็ออกอ่ะ
มาเด้อขวัญเอ
อ
้ยขวัญอยู่ใส่กับมาเด้ออยู่กรุงเทพกรุงไทยพุ่นกับอยู่โรงออกโรงงานพุ่น กับมาเฮียนมาซ่านเด้อมาอยู่ดีอยู่กินเด้
เจ้าเทียมปางเชิญมาพวงพัง
อ
เชิญยามตาเว้นคำให้เราหลับป่าแจ้งยามเมื่อตาเว้นแดงลงลับป่าไม้ให้พนางมาเทียมนางยาสาแก่เจ้าแองห้องทาของหา มีทั้งฝากกษาไหลไม้สวนเสือรัศมีเหือปักเสียวไว้คำแดงหัวเจ้าแพ้ให้เข้ามาเทียมคู่หัวเจ้าอยู่ฟ้าฟ้าเดือนใด ก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ มาเจอ วันเอ
กินต่ออีกได้สามขวด
มาเด้อขวัญเอ้
ตามตามมา
ยมาอยู่เฮียนอยู่ซ่านน้ำพอน้ำแม่เด้
ไอเสือซื้อมาอีกสามขวดเบียร์ กินเบียร์ซื้อเลย
อมาขับมาพูดเด้อ
เออ
ให้มาสาเกียรติเก่าทัดดอกบูรพันให้เจ้ามาทัดจันแม่เจ้าแต่งไว้ให้มาทัด
มาสนามขวัญนะ
ตื่นแล้ว
ดอกไม้ของเกศสวยรวย
นอนอยู่ นอนอยู่ในห้องซ้อมล่ะตื่นแล้วอันนี้ยิงตื่นแล้ว
หมวยบ่ยาวให้เจ้าใส่ซอง
ตื่นปลุกกระเจ้าล่ะ ข่อยก็เลยยังมานอนอยู่ในห้อง
บ่าวพี่น้องทักเหนือใต้เปิ่นกองหา
ย่างเขาเจ้ามาตื่น
นางธิดาบ้านเหนือเปิ้นมาของเบิ่งหน้า
เลยปลุกกระเจ้าก่อน
เปิ้นสายเจ้าบุญกวงสู่พายให้เจ้ามาสาบไว้ง่ายผ้าควรเพิ่นจะไว้ป้อนเข่าไข่ขวนเจ้าทั้ง
เอ้าแฝดแฝดตัวนี้ ไป แฝดตัวนี้
นั้นนั้นลงมาป่ะ
สอง
บัว
ตามทำนองโบราณแต่งไว้หมอบอกให้มือนี้แม่นมือทีคอยอยากเชิญคนสมศรีมาเฮียงหมอนสอนเสือ
ไป
หายจะมาสืบเสื้อพ่อแม่แทนเงินถึงปีเดือนฝนตกห้วยฟ้าห้องหำวันเจ็ดคำแปดคำ
อันนี้เอ่อเรามาเจอแฝดนะครับ
ให้เจ้ามันจำศีลแน่นอน
อันนี้น้องปาปาริชาตินะครับ
วันสิบสี่สิบห้าคำ
อ่าอันนี้น้องแพรพฤกพฤกษชาติ
ให้ยินดีตักบาตรอย่าได้ขาดทานศีลภาวนา
เอาหาย
ชัยเตชีวามุกาหวนคิวให้มาอยู่จิวลีลาหวนตาให้เข้ามาอยู่ตาอีแยม ทั้งขวนแก้มและขวนข้างขวนเอวบางขวนนุ่มพับพร้อมเชิญเจ้ามานั่งล้อม ออมอยู่พาขวน ว่ามาเดือขวนเออ
มาเด้อขวัญเด้อ
ไปกินเขาวกินเขาว
กับมาเยี่ยมมาสร้างเด้อมาอยู่เนี่ยอยู่พิษเด้อมา
กินเขาว
เมื่อนี้แม่นเมื่อดีวัน
ขับมาพูดอยู่น้ำพอน้ำ
กินเขาวกินเขาว
นี้แม่นวันเฮาผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าดีเมื่อดีวันนี้เดือนน้ำอาบแก้มซองไปทันใดของแงนองตองหลังสูงก็ว่าดีเมื่อดีวันนี้นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแขนเท้ากายแขนนางคิดก็ปางผ่อนไกลก็ว่าดีเมื่อนี้วันนี้
อยู่นี่ป่ะ
เขาบินมาใจล้นคือเหลือสามก็ว่าดีเมื่อนี้วันนี้ สามวันให้ได้แก้วบงกุฎมาทาเจ้าเด้อหาเมื่อให้ได้เสือผ้าพรแพร่พันมาทาเจ้าเด้อได้ทุกกันพร้อมพอให้เจ้ามานั่งล้อมตั้งต่อสมเชยเจ้าเป็นเคยให้เจ้าทำใจกว้างเจ้าอย่าได้ก้าวอ้างสัพพสิ่งอันใด ไล่ไก่อย่าไปเสียดใส่ลุงตาไล่หมาอย่าไปเสียดใจเจ้าโคดอย่าเป็นคนปากโพดสัพพสิ่งอันใด ให้มีใจเดือมใสดองพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ส่วนเจ้าผู้เป็นไผก็ให้หักพ่อแม่ผัวเจ้าอย่าเบาลัวลัวควรหัวส้นสู้เจ้าผู้หูสลาดฟังธรรม
เนี่ย
ยามเดือนดังเจ้าอย่าเที่ยวยามคำเฮือนหลังต่ำนั่นแม่นเฮือนอาใช้ข้าสูงนั่นแม่นเฮือนพอเกยใช้ต่อแม่นเฮือนลูกเฮือนป้า เกยใช้ต่อแม่นเฮือนป้าเฮือนลุงหลังสูงเป็นเฮือนพ่อเฮือนป้าเป็นเฮือนปู่เฮือนยาและแม่นและเปิ้นได้มอบให้แล้วแก่ลูกทั้งสองให้ป้ากันคุณตอง
เอาคือว่าไปกินข้าว
เป็นผัวแก้วเมียแก้วได้กันแล้วเป็นผัวหนึ่งเดียวเดียวศีรษะเดียวสองบุญเฮืองลูกลาหักเกิงหน้าเทียมทันให้เจ้าหักแพ่งกันคืออุทธรก่อนเหือ หักบ่เหือถึงนาน ให้เจ้าว่าขอเหือถึงนานข้าจะคืนเอาขวนบาคานในตัดมาเทียมไผ่ขวนน้อยใหญ่เนื้อคู่เพียวขาวสมนางงามอยู่ทาอินสันฟ้าปันลอปุ่นแปง ให้เจ้ามาเบียแปงเมียแพ้หอดเท่าอ้อยพวกเขานั่นยิ่งเดียราคาให้สองเจ้ามีบุตรีบุตตายิ่งชายบ่น้อยให้มีข่อยใส่สวงซอยพ่อแสนของกับแนนของเจ้ามีทุกสิ่งสร้างมามีงานคำพญาธรรมเพิ่นถวยบนเต้าโลกโตกันแก้วปักป้าขวนคือจากดาวสวรรค์มาตั้งแต่ ให้เจ้ามาคุณแปลงเป็นผู้แก้วมีแก้วตาเมื่อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อคนมือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคร
มาเด้อขวัญเอั้ยขวัญอภิ
บ มื้อนี้เล่นงานแต่งครับผม
อภิรดา
หวนผัวให้มาเรื่อง
ขวัญ
เล่นงานแต่ง
เมีย
แก้ว
ครับ
ทีหลัง
ควงค่ะมาเด้
เล่นงานแต่งครับ
ถึงยังคำให้
อมาอยู่เฮีย
สวัสดีสวัสดีทุกคน
เจ้าเขาบ่
นอยู่
ครับ สวัสดีทุกท่านครับผม
นอน หัวยังอ่อนให้เจ้าหักคอให้เจ้าตั้งตาต่อเป็นผัวดีเมียดี
มาอยู่เฮียนอยู่ซ่านมาขับมาคูด มานะขวัญนะ
ความสุขมีเพียงพอบ่น้อยแห่งคำคอยให้เจ้าอยู่สุขสวัสดีทุกวัน เถิ
สาธุ
ด สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทาทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขาชันตุเทวตากตา
สิกิน
สัพเพพุทธาภร
สิกินเขาวตอนไหนเนี่ย
ปตาปัจเจกานังจยัง
สิกินเขาวตอนไหน
พลังอรหันตานัน
ตอนนี้เลยเหรอครับ
ตอนนี้เลยวะ
จะ เตเช
แม่น
ผู้เจ้า
นะ รักขังปันธามิสัพพะ
สิกินที่รถเหรอหรือกินโต๊ะ
มันเป็นมัน
โส
โอ้เพิ่นกำลังจัดโต๊ะให้แม่นบ่ครับนั่น
บัดนี้ผลได้มาถึงแล้ว
นั่งจับนั่งโต๊ะวะ
อ๋อครับครับ
เฮือนสั้นบันสองขอเชิญพวกพี่น้องมาร้องรับขวัญว่าชายโย
ชายโย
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 จัดแล้ว
ชาย
ชายโย
อ๋ออ๋อ
โย
จัดแล้ว
สุขณปัจจโยโห
กินเลยนะเอาเบียร์อยู่วะ เอาเบียร์วะ
ตุ
ครับ <laughs>
โอเค มาเลยมาเลย
อ่าแล้วบัดนี้สิได้วิดไฟ
ไอ้ทีมงานเรามากิน
อันนั้น
กินก่อน
อันนั้นเอาวางไว้อ้ายนะ
เอาเบียร์วะเบียร์เอาเบียร์วะ เอาเอา เอาไรวะเอาลังหนึ่งวะเปิดว่าลังหนึ่ง
เป็นงานแต่งครับผม งานแต่ง ซึ่งเอารถแห่มาจอดเล่น
เอาใจขันมา น้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ก็มีน้ำศักดิ์สิทธิ์เออมามาลิ้นไปแล้วล่ะน้ำหอมน้ำน้ำหอมอยู่ใส่เออน้ำหอมอยู่ใส่ ขวดน้ำหอมอยู่ใส่ขวดอันเป็นขวดน่ะ
ร่วมมิตรบัวลอยไข่หวานของหวาน
เออเอาน้ำมนต์มา เอาน้ำมนต์มามันจังใจกล้าเอามาเอาน้ำเอาน้ำอมฤตมาเป็นน้ำมนต์มาเอามาใส่น้ำอมฤตเออ
<laughs>
บ่ อ่า เอาเทใส่น้ำหอมเออ อ่าเอามาเอามามันจังใจกล้าครับ
โอ้ยเดี๋ยวจะขอลงไหลครับเครื่องร้อน
เอามาเอาขันมาเอาขันมาเอา เอาเอาขันมา เอาขันมามันจะบ่หนัก เทใส่ขัน เอาใส่แก้วนี่ก็ได้มาลูกมา เอาแก้วนี่มา
เดี๋ยวขออนุญาตลงไหลกันครับ
เอาต่อไปสิ